ครับสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้เราก็จะมาคาดการณ์ 11 ตัวจริงของเมืองทองยูไนเต็ดนะครับ ในบอลถ้วย Chang FA cup นะครับก็ขอบคุณภาพ จากช่องคิดไซโค้งกันด้วยนะครับผมก็ขอบคุณนะครับที่มาให้ ลงในคลิปของผมนะครับแล้วก็มาเป็นภาพและเป็นสื่อในการอัปโหลด คลิปนี้นะครับก็ขอบคุณครับผมก็นี้เราก็จะมาพูดกับเมืองทองนะครับว่ามาระบบอะไรนะครับก็ระบบ 4-2-3-1 นะครับหรือว่าเป็นระบบ 4-1-4-1 ก็ได้นะครับผม ถ้าเป็นระบบ 4-2-3-1 ก็จะเป็นประมาณนะครับผมประตูก็เป็นสมพรยศนะครับแบ็คซ้ายนะครับเป็นวัฒนกรแบ็คขวาเป็นสุพรนะครับเซนเตอร์2คนก็เป็นโลคัสโรชากับชัชชัยแสงดาวนะครับแผงกองกลาง2คนนะครับเป็นวีเทพป้อมพันธ์กับพิชาอุทรานะครับ ผลทอดแบนกลับมาช่วยทีมได้ทันเวลาพอดีนะครับแล้วก็ทางซ้ายนะครับเป็นกรพิทัศา กองกลางตัวเลือกของผมก็เป็นซารอเมซาเยฟแล้วก็ทางขวาเป็นวิลเลียมป๊อปนะครับส่วนหน้าเป้าก็เป็นปรเมศอาจวิไลนะครับก็มี แฮร์รี่เดเย่ก็ ต้องเช็คอาการบาดเจ็บอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับเพราะได้บาดเจ็บอาการรบกวนจาก น่าจะไม่ฟิตนะครับผมจากเกมที่ไปเปิดบ้านนะครับผมพบกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับผมเดี๋ยวเราก็จะไปดูของทีมอุทัยธานี FC กันเลยครับว่ามาในระบบอะไรนะครับผมก็เป็นระบบนี้ตามนี้เลยผมเพิ่ม3-5-2 นะครับ อันนี้คือบอกกันนะครับเป็นการคาดการณ์นะครับว่าจะลงประมาณนี้นะครับ ประตูนะครับเป็นบุญญเกียรตินะครับผม ถ้าผิดก็ขออภัยด้วยครับผมกองกลาง กองหลังสามคนนะครับมี กะ สิดิตนะครับ วัฒนาแล้วก็โลเปสนะครับผม ทางซ้ายนะครับเป็นวิทยานะครับทางขวาเป็นสุพจน์นะครับ กองกลางนะครับเป็น วัชรกรนะครับแล้วก็จิตปัญญานะครับแล้วก็กองกลางตัวรุกผมก็คือณรงค์นะครับแล้วก็ แผนคู่หน้า เป็น ซิโกซี่นะครับถ้าอ่านไปขออภัยด้วยผม แล้วก็ริคาโดนะครับซันโตสนะครับก็จะเป็นระบบ 3-5-2 นะครับของโค้ชเทิดศักดิ์ใจมั่นนะครับบดลกับมาริโอยูรอบกี้นะครับก็ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่อง i2 Channel กันด้วยนะครับผมถ้าอ่านชื่อนักกีฬาผิดก็ขออภัยด้วยนะครับผมก็อาจจะ ไม่ค่อยคุ้นชินกับนักเตะชื่อ แบบนี้ผมก็ขออภัยด้วยนะครับผม ไม่ว่ากันนะครับก็ ขอบคุณที่รับชมคลิปของ FI2 Channel มาอย่าง นานเลยผมก็ขอบคุณนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้เยอะๆนะครับแล้วกดสั่นกระดิ่งให้กับช่องด้วยนะฮะ ก็ตอนนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีทุกคนครับ
คือเสียงสวรรค์ ไม่ต้องหวั่นพวกเราเชียร์เมืองทอง กิเลนพยองเมืองทอง ยูไนเต็ด กิเลนผยองเมืองทองยูไนเต็ดกิเลนผยองเมืองทองยูไนเต็ดบุกเข้าไปเอ้า